สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผม Ham Thachaphol เช่นเคยนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งกับช่วงของคดีที่อยากเล่าครับ ในช่วงนี้พี่แฮมรู้สึกว่ารถบนถนนเนี่ยเริ่มที่จะน้อยลงนะครับ ในกรุงเทพมหานครนะ พี่แฮมอยู่ในกรุงเทพมหานคร ดังนั้นตอนนี้เอ่อถ้าพี่แฮมขับรถออกไปข้างนอกเนี่ยก็จะรู้สึกว่าถนนโล่งๆครับ แล้วก็รถไม่ค่อยติด ก็มานั่งคิดว่าเอ๊ะทำไมหนอ พอมาคิดดูอีกทีอ้อเริ่มเข้าสู่เทศกาลนักเรียนปิดเทอมนั่นเองครับ ในช่วงนี้นะครับก็จะเอ่อมีเด็กๆหลายๆคนเนี่ยก็เริ่มที่จะปิดเทอมกันแล้วใช่ไหมครับ บ้านไหนที่มีน้องๆเนี่ยก็เริ่มที่จะเป็นไงออกไปท่องเที่ยวครับ ยิ่งช่วงนี้ก็จะเป็นปลายฝนต้นหนาวเหมาะกับฤดูกาลแห่งการท่องเที่ยวมากๆ แต่การไปเที่ยวเนี่ยเอาจริงๆมันก็จะเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขใช่ไหมครับ อย่างที่หลายๆคนบอกเลยว่าช่วงเวลาที่เราได้ไปเที่ยวเนี่ยมันคือช่วงเวลาที่เราได้เก็บความทรงจำร่วมกันครับ ได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ร่วมกัน ดังนั้นความทรงจำต่างๆเนี่ยมันจะอยู่ในความรู้สึกเรานี่แหละเก็บไว้ในส่วนลึกเนาะ แล้ววันหนึ่งพอเรานึกถึงตอนที่เราได้ไปเที่ยว เราก็จะรู้สึกมีความสุขอีกครั้งหนึ่งครับ ดังนั้นเองพี่แฮมก็อยากจะหาเวลาไปเที่ยวเหมือนกัน แต่เดี๋ยวคิดดูก่อนนะครับว่าอยากจะไปเที่ยวที่ไหนบ้าง ก็ต้องดูจากหลายๆปัจจัยครับ กับอีกสิ่งหนึ่งเลยที่เคียงคู่กับการไปเที่ยว โดยเฉพาะการไปเที่ยวที่เราจะต้องนั่งรถระยะไกลครับใครที่ต้องขับรถไปไกลๆไปต่างจังหวัดเนี่ยมันจะมีสถานที่อยู่สถานที่หนึ่งที่พี่แฮมเชื่อว่าหลายๆคนต้องเคยไปใช้บริการ นั่นก็คือห้องน้ำสาธารณะนั่นเองครับ คือเชื่อได้เลยว่าการใช้ห้องน้ำสาธารณะเนี่ยมันก็จะเป็นแบบสิ่งที่หลายๆคนเนี่ยเอาจริงๆพี่แฮมเชื่อว่าเขาอยากจะเลี่ยงนะ ตัวพี่แฮมเองก็เหมือนกัน บางทีก็ไม่ค่อยอยากจะไปแวะปั๊มเข้าห้องน้ำสักเท่าไหร่ถ้าไม่จำเป็นครับ อย่างไรก็ตามหลายๆครั้งมันเลี่ยงไม่ได้ใช่ไหมครับ ยิ่งการเดินทางไปไกลๆ บางทีพี่แฮมกลับบ้านเกิดของพี่แฮมก็คือจังหวัดชุมพรอย่างเงี้ย โอ้โห ขับรถที ห้าหก ชั่วโมง จะไม่แวะเลยก็ไม่ได้ครับ ดังนั้นก็ต้องมีแวะปั๊มแวะเข้าห้องน้ำกันบ้าง ซึ่งหากเป็นเหตุการณ์ปกติครับ เราก็จะไปเข้าห้องน้ำเพื่อไปปลดทุกข์ถ่ายหนักถ่ายเบา บางคนอาจจะแค่ล้างหน้าล้างตาใช่ไหมครับ ให้ร่างกายมันตื่นอะไรก็ว่ากันไป เรื่องที่แย่ๆที่เกิดในห้องน้ำเนี่ยเท่าที่ผมคิดออกเนาะ อย่างแรกเลยก็อาจจะเป็นกระดาษหมดใช่ไหม <laughs> กระดาษชำระหมดใช่ไหมครับ หรือว่าเปิดมาอาจจะเจอเอ่อของที่ระลึกจากคนก่อนหน้านะครับ เป็นก้อนทองทองทิ้งไว้ บางคนอาจจะเจอส้วมอุดตันนะครับ กดไม่ลง หรือบางคนอาจจะเจอสัตว์ก็ได้เนาะ สัตว์ที่ไม่พึงประสงค์อย่างมดแมลงสาบตะขาบ ไปจนถึงที่เคยออกข่าวแบบสัตว์น่ากลัวน่ากลัวที่พี่แฮมกลัวมากนั่นก็คืองูนั่นเอง แต่อย่างไรก็ตามครับสิ่งเหล่านั้นเนี่ยที่พี่แฮมพูดมา มันอาจจะเทียบไม่ได้เลยกับเคสที่พี่แฮมจะเล่าในวันนี้ครับแต่ก่อนที่จะไปเล่าก็ต้องพูดเหมือนเดิมทุกครั้งว่าผมไม่สนับสนุนความรุนแรงทุกประเภททุกเรื่องที่นำมาเล่าอยากให้ฟังไปเป็นแนวทางในการป้องกันตัวเองแล้วมาถอดบทเรียนจากอดีตที่มันเลวร้ายไม่ให้เกิดกับเราแล้วก็คนที่เรารักน้องๆอายุต่ำกว่าสิบแปดปีตอนนี้พี่แฮมอยากให้มีคุณพ่อคุณแม่มาฟังด้วยกันครับโดยเฉพาะใครที่เป็นคุณพ่อคุณแม่อยู่อยากให้ฟังเคสนี้เยอะๆเลยนะครับเพราะว่าพี่แฮมเชื่อเลยว่ามันจะเป็นประโยชน์แล้วก็สร้างความตระหนักรู้ในความปลอดภัยเพื่อที่เราเนี่ยจะได้ไปดูแลลูกหลานของเราแล้วก็ไปดูแลคนที่เรารักได้เป็นอย่างดีเอาแล้วได้พร้อมกันแล้วมาฟังเรื่องราวในวันนี้กันเลยดีกว่าครับ เรื่องราวนี้ต้องกลับไปในวันที่สิบสี่พฤศจิกายนปีหนึ่งเก้าเก้าแปดครับตอนนั้นได้มีเด็กผู้ชายวัยเก้าขวบคนหนึ่งที่ชื่อว่าแมทธิวเชคชีโดยน้องแมทธิวเนี่ยกำลังทำกิจกรรมที่เขารอคอยมาอย่างยาวนานนั่นก็คือการไปออกแคมปิ้งครับหรือว่าการไปกางเต็นท์เข้าแคมป์กับเหล่าญาติๆของน้องที่โอเชียนไซด์รัฐแคลิฟอร์เนีย ต้องบอกว่าวันนั้นบรรยากาศมันเต็มไปด้วยความสนุกสนานครับการได้ตั้งแคมป์สำหรับเด็กวัยเก้าขวบอ่ะมันเป็นวัยที่น้องอยากจะเรียนรู้ใช่ไหมครับแมทธิวเนี่ยก็จะดูแบบสนุกกว่าคนอื่นเลยทุกสิ่งทุกอย่างมันดูแปลกใหม่ครับมันดูน่าค้นหาไปซะหมด แต่แน่นอนว่าการไปกางเต็นท์ในสถานที่ที่เป็นธรรมชาติมากๆครับเรื่องของการเข้าห้องน้ำเนี่ยก็จึงจำเป็นจะต้องใช้ห้องน้ำสาธารณะนั่นเองปรากฏว่าในช่วงหนึ่งของกิจกรรมเนี่ยแมทธิวก็บอกว่าเขาเนี่ยอยากจะไปเข้าห้องน้ำสักหน่อยอย่างไรก็ตามแมทธิวกี่ขวบครับที่พี่แฮมบอกไปเก้าขวบใช่ไหมครับน้องยังเด็กอยู่เลยดังนั้นการปล่อยให้เด็กเก้าขวบไปเข้าห้องน้ำคนเดียวเนี่ยมันก็ดูค่อนข้างเสี่ยงแล้วก็อันตรายเกินไป ว่าแล้วก็เลยมีคุณป้าครับคุณป้าของแมทธิวเนี่ยเขาเสนอตัวบอกว่าอ่ะอย่างนี้เดี๋ยวคุณป้าเดินไปเข้าห้องน้ำเป็นเพื่อนละกันแต่ว่าน้องก็เก้าขวบแล้วเดี๋ยวยังไงคุณป้าเนี่ยรออยู่ข้างหน้าห้องน้ำผู้ชายนะครับให้น้องแมทธิวเนี่ยเข้าไปจัดการธุระเข้าไปเข้าห้องน้ำให้เสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาพร้อมกับคุณป้าว่าแล้วแมทธิวก็เดินไปพร้อมกับคุณป้าของเขาครับเดินมาถึงห้องน้ำก็เดินเข้าไปเนาะส่วนคุณป้าก็ยืนรออยู่ด้านนอกตามที่ตกลงในขณะที่คุณป้าของแมทธิวเนี่ยยืนอยู่ห่างจากทางเข้าเพียงไม่กี่ฟุตครับปรากฏว่าตอนนั้นได้มีผู้ชายคนหนึ่งที่คุณป้าของแมทธิวเนี่ยไม่เคยเห็นมาก่อนผู้ชายคนนั้นได้เดินผ่านเธอไปครับตรงเข้าไปยังห้องน้ำผู้ชายที่อยู่ด้านหลังเธอ ชายหนุ่มคนนี้ปรากฏตัวอีกครั้งในเวลาไม่นานหลังจากนั้นครับก่อนที่เขาเนี่ยจะมาหยุดข้างๆคุณป้าของแมทธิวมองหน้าเธอ แล้วก็ยิ้มครับก่อนที่ผู้ชายคนนี้จะเดินหายวับเข้าไปในฝูงชน คุณป้าของแมทธิวเนี่ยมันเล่าให้ฟังภายหลังว่าการเผชิญหน้ากับผู้ชายคนนี้แม้จะเป็นเวลาเพียงแค่แวบเดียวนะครับแต่มันกลับทำให้เธอเนี่ยรู้สึกเหมือนสั่นนะครับหนาวสั่นไปถึงกระดูก อย่างไรก็ตามนี่คือห้องน้ำสาธารณะใช่ไหมครับมันก็ไม่แปลกใช่ไหมที่ใครจะเข้าไปใช้บริการก็ได้คุณป้าของแมทธิวเธอก็ไม่ได้คิดอะไรครับหลังจากผ่านไปค่อนข้างพักใหญ่เนี่ยปรากฏว่าแมทธิวก็ยังไม่ออกมาสักทีคุณป้าเนี่ยตอนแรกแมทธิวบอกว่าเหมือนจะเข้าไปเหมือนปัสสาวะครับก็น่าจะแป๊บเดียวเสร็จแต่ว่าพอเข้าไปนานเนี่ยคุณป้าก็คิดว่าเอ๊ะหรือแมทธิวอาจจะไปถ่ายหนักแทนหรือเปล่าแต่ว่าหลังจากรอไปสักพักอะครับมันนานเกินไปมันแบบเอ๊ะมันแปลกๆอะครับมันอาจจะมีอะไรบางอย่างผิดปกติหรือเปล่าพูดง่ายๆก็คือคุณป้าของแมทธิวเนี่ยเขากลัวว่าน้องจะประสบอุบัติเหตุครับน้องอาจจะลื่นล้มหรือว่าตกส้วมอะไรประมาณนี้ใช่ไหมเพราะว่ายังเป็นเด็กอยู่ว่าแล้วเธอก็เลยตัดสินใจครับเดินเข้าไปในห้องน้ำผู้ชายเพื่อสำรวจดู และนั่นเองทำให้คุณป้าของแมทธิวเนี่ยแทบล้มทั้งยืนเลยครับเพราะภาพที่เธอเห็นก็คือแมทธิวกำลังนอนแน่นิ่งอยู่หน้าโถปัสสาวะนะครับคุณป้าเนี่ยรีบวิ่งตรงไปหาแมทธิวแล้วก็พยายามที่จะปลุกเด็กน้อยคนนี้ขึ้นมาพยายามช่วยเหลือครับหลานชายของเธออย่างลนลาน เสียงกรีดร้องของคุณป้าเนี่ยทำให้คนที่อยู่ใกล้ๆบริเวณนั้นได้ยินนะครับแล้วก็รีบวิ่งเข้ามาดูเหตุการณ์ มีการโทรแจ้งไปยังเบอร์นายวันวันครับซึ่งมันเป็นเบอร์ฉุกเฉินเรียกทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็ทั้งหน่วยพยาบาลเนี่ยมายังที่เกิดเหตุ แต่สุดท้ายมันก็สายเกินไปครับเด็กชายแมทธิวเช็คชีวัยเก้าขวบเนี่ยได้เสียชีวิตในเวลาไม่นานหลังจากนั้น เหตุการณ์ฆาตกรรมที่เกิดขึ้นในครั้งนี้มันสามารถบอกได้เลยว่ามันเป็นฆาตกรรมแบบสุ่มครับเพื่อนๆซึ่งไม่เพียงแต่ทำลายครอบครัวของเหยื่อเท่านั้นแต่มันได้ทำลายความสงบของคนทั้งชุมชนให้ตกอยู่ในความหวาดกลัวนะครับเพราะว่าตอนนี้เหมือนมันมีฆาตกรโรคจิตใช่ไหมที่อยากจะฆ่าใครก็ได้และดูเหมือนน้องแมทธิวเนี่ยจะโชคร้ายครับน้องเป็นคนที่ถูกเลือก วันเวลาผ่านไปสองวันหลังจากเกิดเหตุฆาตกรรมน้องแมทธิวปรากฏว่าได้เกิดคดีทำร้ายร่างกายเกิดขึ้นในเมืองนี้อีกครั้งหนึ่งครับได้มีผู้ชายปริศนาคนหนึ่งได้ลงมือแทงผู้หญิงนะครับที่เป็นคนอยู่ในเมืองนี่แหละแบบเดินกันกลางวันแสกๆแต่ว่าโชคดีครับที่ตอนนั้นเนี่ยมีคนเดินผ่านไปผ่านมาแล้วก็มีพลเมืองดีเข้ามาช่วยเหลือจับกุมตัวคนร้ายครับแล้วก็ช่วยเหลือเหยื่อได้ทันเวลา ไม่นานนักก็มีการประสานงานไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจครับมีการโทรแจ้งนายวันวันและตำรวจเนี่ยก็เดินทางมายังที่เกิดเหตุในเวลาหลังจากนั้น เหยื่อเนี่ยได้รับการช่วยเหลือนะครับถูกนำตัวไปส่งโรงพยาบาลแล้วก็สามารถรอดชีวิตมาได้อย่างปาฏิหาริย์ในขณะที่ผู้ก่อเหตุเนี่ยก็ถูกจับกุมครับถูกจับกุมมาสอบปากคำ ชายคนนี้เนี่ยตำรวจก็มาพบว่าเดิมทีเนี่ยเขาเป็นคนไม่มีหลักแหล่งครับเป็นชายเร่ร่อนไม่ได้มีที่อยู่เป็นของตัวเองเขาเนี่ยเดินทางมาจากวิสคอนซินโดยชายคนนี้มีชื่อว่าแบรนดอนวิลสันอายุ ยี่สิบ ปี และต้องบอกว่าในขณะที่นายวิลสันคนนี้กำลังถูกสอบสวนเนี่ยเกี่ยวกับเหตุการณ์ดังกล่าวเขาก็ได้ทำให้ทุกคนในห้องสอบสวนถึงกับช็อกครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาเนี่ยไม่ได้พูดถึงแค่เหตุการณ์การแทงคนในที่สาธารณะเท่านั้นนะครับที่เขาเพิ่งถูกจับได้แต่เขายังได้สารภาพว่าเอาจริงๆแล้วเขาได้เคยฆ่าคนมาคนหนึ่งซึ่งคนคนนั้นเป็นเด็กเก้าขวบในห้องน้ำครับ แน่นอนว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยรู้ได้ทันทีเลยว่าแบรนดอนเนี่ยกำลังหมายถึงใคร ใช่ครับเขาหมายถึงน้องแมทธิวนั่นเองแต่ที่ช็อกไปมากกว่านั้นก็คือแทนที่เขาเนี่ยจะสารภาพด้วยความรู้สึกผิดนะเนาะ เขากลับคุยโวโอ้อวดนะครับเพื่อนๆนายแบรนดอนวิลสันคนนี้เขารู้สึกว่าโหเขามีความสุขมากครับมีความสุขมากๆที่ได้สังหารใครสักคนโดยเฉพาะตอนที่เขาลงมือกับน้องแมทธิวเนี่ยโหเขาพูดมาด้วยสีหน้าที่เหมือนคนกำลังมีความสุขเป็นอย่างมาก แบรนดอนวิลสันได้บอกว่าในบ่ายวันเสาร์ที่เกิดเหตุเขาได้เดินปะปนไปกับฝูงชนครับที่ทำกิจกรรมร่วมกันเพื่อที่จะมีจุดประสงค์เดียวของเขาเลยนะก็คือการหาใครสักคน มาฆ่าทิ้งครับและเมื่อตอนนั้นเองเนี่ยตอนนี้เขาเดินเดินอยู่ปรากฏว่าเขาบังเอิญไปได้ยินเสียงน้องแมทธิวพูดกับครอบครัวว่าน้องเนี่ยอยากจะไปขอเข้าห้องน้ำ ตอนนั้นแบรนดอนวิลสันเนี่ยรู้ทันทีเลยครับว่าเขาเนี่ยเจอเป้าหมายแล้ว แบรนดอนเนี่ยบอกกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าพระเจ้าได้เลือกให้เขาเนี่ยทำหน้าที่กำจัดมนุษย์ครับและเขาก็เห็นว่าเหยื่อรายแรกที่สมควรจะแบบถูกกำจัดด้วยตัวเขาเนี่ยควรจะเป็นดวงวิญญาณอันบริสุทธิ์หรือตีความอีกอย่างหนึ่งก็คือควรเป็นวิญญาณของเด็กนั่นเองครับเพราะว่าเด็กเนี่ยก็ยังไม่ได้ไปทำชั่วอะไรมากยังเป็นวิญญาณที่ใสบริสุทธิ์อยู่ซึ่งหลังจากที่แบรนดอนวิลสันเนี่ยเดินตามน้องแมทธิวเข้าไปในห้องน้ำเขาก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยครับสิ่งที่เขาเข้าไปก็คือการพุ่งเข้าไปคว้าตัวเด็กผู้ชายจากด้านหลังก่อนที่จะเอามีดที่เตรียมมาเนี่ย เฉือนคอน้องเลยครับเฉือนคออย่างเลือดเย็น แบรนดอนวิลสันคนนี้ได้ค่อยๆมองดูชีวิตของเด็กเก้าขวบ ดับลงต่อหน้าต่อตาครับในขณะที่น้องเนี่ยกำลังดิ้นทุรนทุรายด้วยความเจ็บปวดและเสียชีวิตไป ตัวแบรนดอนเองเขากลับยิ้มครับยิ้มด้วยใจที่แสนปลื้มปริ่มยินดี แม้ว่าแบรนดอนวิลสันจะยอมรับสารภาพในทุกสิ่งที่เขาทำแต่เมื่อถึงวันที่พิจารณาคดีเนี่ยปรากฏว่าจู่ๆเขาปฏิเสธครับเขากลับลำในสิ่งที่เขาเคยสารภาพมาเขาบอกว่าสิ่งที่เขาทำไปนั้นเนี่ยมันอยู่เหนือการควบคุมของเขาเขาไม่ได้เจตนาให้มันเกิดเหตุการณ์เหล่านี้แบรนดอนวิลสันบอกว่าเนี่ยเขามีความวิกลจริตนะเขาไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ในหลายๆครั้งดังนั้นแล้วเนี่ยเขาไม่ได้เจตนาเลยคืออยู่ๆมันก็มีอะไรแวบเข้ามาในหัวแล้วก็สั่งการร่างกายของเขาไปเอง อย่างไรก็ตามเหล่าคณะลูกขุนเนี่ยได้ปฏิเสธนะครับปฏิเสธในข้อโต้แย้งนี้ออกไปเหตุผลก็เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยแบรนดอนสามารถที่จะเล่าเรื่องราวทุกอย่างให้กับเจ้าหน้าที่สืบสวนฟังได้อย่างละเอียดเลยนะครับว่าเขาเนี่ยทำอะไรลงไปบ้างมี sequence เนาะมีลำดับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ดังนั้นมันยากเหลือเกินครับที่จะเชื่อได้ว่าเขาทำทุกอย่างไปโดยที่ตัวเองเนี่ยไม่รู้ตัวหรือว่าถูกบางอย่างควบคุมอยู่ ที่พีคคืออะไรรู้ไหมครับมันมีช่วงหนึ่งที่ทีมอัยการเนี่ยต้องชี้แจงเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นจากการทั้งสอบปากคำทั้งจากพยานหลักฐานต่างๆรวมถึงมีการกลับไปเล่าเหตุการณ์อันน่าสลดที่เกิดขึ้นด้วยนะครับว่าในห้องน้ำสาธารณะอันนั้นเนี่ยมีอะไรเกิดขึ้นบ้างคือทีมอัยการก็ต้องเล่าให้คณะลูกขุนฟัง ปรากฏว่าในช่วงนั้นเองครับช่วงที่อัยการกำลังบรรยายเหตุการณ์อันน่าสลดหดหู่เนี่ย แบรนดอนวิลสันก็เหมือนเขาได้กลับไปนึกถึงเหตุการณ์นั้นอีกทีด้วยใช่ไหมครับเพราะว่าเขาก็นั่งฟังอยู่สิ่งที่เขาหลุดออกมาก็คือหัวเราะครับเขาหัวเราะมาแบบเปิดเผยเลยนะเหมือนคนที่หลุดขำอะครับเพื่อนๆสิ่งนี้ก็เรียกได้เลยว่าเขาไม่ได้มีจิตสำนึกหรือว่าความสำนึกผิดเลยแม้แต่น้อย หลังจากไต่สวนในชั้นศาลกินเวลาไปสักพักหนึ่งเนี่ยก็ดูเหมือนแบรนดอนวิลสันเขาจะเลิกอ้างและเลิกอ้างว่าตัวเองวิกลจริตเรียบร้อยแล้วแถมยังบอกกับเหล่าคณะลูกขุนด้วยนะบอกว่าเนี่ยท่านคณะลูกขุนช่วยตัดสินประหารชีวิตเขาได้ไหมเพราะว่าแบรนดอนเนี่ยเขาบอกเลยนะว่าถ้าเกิดปล่อยเขาออกไปเนี่ยเขาก็ยังอยากจะกลับไปฆ่าใครสักคนอีกอยู่ดีเนาะและแน่นอนว่าถ้าเมื่อไหร่เขาได้กลับไปสู่สังคมจะต้องมีเหยื่อรายใหม่อย่างแน่นอนครับนี่คือสิ่งที่แบรนดอนเนี่ยพูดกับศาลแล้วก็ขอร้องให้ศาลประหารชีวิต อย่างไรก็ตามเมื่อมีผลการพิจารณาคดีออกมานะครับคณะลูกขุนเนี่ยเขาก็หารือกันแหละว่าสุดท้ายแล้วโทษฐานที่เหมาะสมที่จะนำมาลงโทษแบรนดอนเนี่ยจริงๆมันคืออะไรกันแน่สุดท้ายเหล่าคณะลูกขุนก็ตัดสินว่าแบรนดอนวิลสันมีความผิดจริงนะครับฐานฆาตกรรมโดยเจตนาและเขาต้องถูกรับโทษ ประหารชีวิตครับ ก็คือตามที่เขาเรียกร้องไว้เลย พอผลการตัดสินออกมาเนี่ยดูเหมือนว่าแบรนดอนวิลสันก็จะไม่ได้ตกใจอะไรนะครับ และเขาก็ถูกนำตัวไปฝากไว้ที่เรือนจำใช่ไหม ฝากขังไว้ก่อน เพื่อรอวันที่จะถูกนำตัวมาประหารชีวิต แต่ดูเหมือนเขาจะไม่ได้รอแบบนั้น เพราะในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน ปี สองพันสิบเอ็ด แบรนดอนวิลสันตัดสินใจ ประหารชีวิตตัวเองครับ ด้วยการแขวนคอในห้องน้ำที่ห้องขังที่ซานแควนตินนะครับ แม้คดีนี้ครับจะปิดตัวลงไปและผู้ก่อเหตุเองก็ตัดสินใจที่จะจากโลกนี้ไปด้วยตัวเขาเอง แต่ต้องบอกว่าคดีลักษณะนี้เนี่ยมันไม่ได้เพิ่งเกิดครั้งแรก แล้วก็ไม่ได้เกิดครั้งเดียวครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้ววันนี้พี่แฮมมีอีกหนึ่งเรื่องราวที่มีลักษณะใกล้เคียงกันเนี่ยมาเล่าควบให้ฟังไปด้วยเลยครับ เรียกว่าได้ฟังสองเรื่องไปเลย โดยอีกเรื่องราวนั้นต้องกลับไปในฤดูร้อนของปี สองพันยี่สิบ ครับ ได้มีเด็กหญิงวัย สิบสาม ปีคนหนึ่ง แต่ว่าคนนี้พี่แฮมขอใช้นามสมมุติเนาะว่าน้องจัสมินละกัน ในตอนนั้นเนี่ยจัสมินกำลังออกไปเที่ยวเล่นที่สวนสาธารณะครับ ในเมืองเวสต์เวอร์จิเนียกับกลุ่มเพื่อนสนิทของเธอ ก่อนที่ต่อมาเนี่ยกลุ่มเด็กสาวจะหยุดพักเพื่อไปใช้ห้องน้ำสาธารณะบริเวณนั้น ต้องบอกว่าในเวลานั้นเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะใกล้มืดแล้วนะครับผู้คนที่ยังอยู่ในสวนสาธารณะก็ทยอยกลับบ้านไป จะเหลือก็แต่เด็กผู้ชายกลุ่มหนึ่งครับ ที่กำลังเล่นบาสเกตบอลกันอยู่ฝั่งตรงข้าม ตอนนั้นเนี่ยจัสมินจำได้ว่าห้องน้ำมีทั้งหมดสามห้อง และดูเหมือนจะไม่มีใครใช้งานอยู่นะครับ เธอกับเพื่อนๆเนี่ยก็เดินเข้าไปแล้วก็ล้างมือใช่ไหม แล้วก็เข้าห้องน้ำกันตามปกติ ในตอนนั้นเนี่ยปรากฏว่าเพื่อนๆของเธอเนี่ยเข้าห้องน้ำเสร็จก่อนครับ แล้วก็บอกกับจัสมินว่าเดี๋ยวพวกเธอทั้งหมดเนี่ยจะออกไปรออยู่แถวๆชิงช้าด้านนอกแล้วกัน หลังจากนั้นเจสมินก็ไปล้างมือครับ แล้วก็ส่องกระจกดูใช่ไหมตามสไตล์เด็กผู้หญิงเลย ดูเผ้าผมว่าเออตัวเองเป็นยังไงวันนี้ยังดูดีอยู่หรือเปล่า แต่แล้วครับ เพียงไม่กี่วินาทีหลังจากนั้น กลับมีเงามืดเนี่ยพุ่งกระโจนออกมาจากด้านหลังใส่ตัวเธออย่างรวดเร็วครับ จัสมินเนี่ยกว่าจะรู้ตัวก็ตอนนั้นเนี่ยผู้ชายคนนั้นมาประชิดตัวเธอเรียบร้อยแล้วครับ เขาเนี่ยผลักเธอไปที่อ่างล้างหน้า ก่อนที่จะยกมีดขึ้นมาข่มขู่และบอกเธอว่าอย่ากรีดร้อง ไม่งั้นเนี่ยเขาจะปาดคอเธอทิ้งซะ จัสมินนี่ตกใจกลัวเป็นอย่างมาก แต่ก็กลัวเกินกว่าที่จะแบบขัดขืนเขาครับ ไม่กล้าที่จะส่งเสียงร้องออกมา สิ่งเดียวที่จัสมินทำได้ก็คือการพยายามที่จะดิ้นรนอย่างเงียบๆครับในขณะที่ผู้ชายคนนั้นก็พยายามที่จะลวนลามเธอ พยายามที่จะถอดเสื้อผ้าเธอออก จัสมินก็ดิ้นรนต่อเนาะ พยายามขัดขืนแบบไม่ส่งเสียง ทำให้ชายคนนั้นก็บีบรัดร่างของเธอไว้อย่างรุนแรงครับ ในตอนนั้นจัสมินสังเกตได้ว่าผู้ชายคนดังกล่าวคนที่เป็นคนร้ายเนี่ยยังดูเด็กหนุ่มอยู่เลยเนาะ เขาดูเหมือนจะมีอายุมากกว่าเธอเพียงแค่ไม่กี่ปีเท่านั้นเอง แม้ว่าจัสมินจะกลัวแบบมีดเนี่ยที่ผู้ชายคนนั้นถืออยู่มาปาดคอ แต่พอถึงจุดจุดหนึ่งที่เธออาจจะถูกล่วงละเมิดทางเพศได้เนี่ย ตอนนั้นจัสมินเธอไม่ยอมครับ จัสมินเธอตัดสินใจว่าเอาล่ะ เป็นตายยังไงก็ขอสู้ไว้ก่อน เธอรวบรวมความกล้าแล้วก็ต่อสู้กลับครับ สุดท้ายจัสมินได้ผลักผู้ชายคนนี้เต็มแรงเลยเนาะ จนผู้ชายคนนี้เสียหลัก นั่นทำให้เธอเนี่ยหลุดจากการจับกุมของชายคนนี้ ตอนนั้นจัสมินไม่คิดอะไรแล้วครับ สิ่งที่เธอทำก็คือการวิ่งหนีสุดชีวิต ตอนนั้นเธอไม่รู้ด้วยซ้ำว่าผู้ชายคนนั้นเนี่ยจะวิ่งตามเธอมาจากด้านหลังหรือเปล่า สิ่งที่เธอทำก็คือการวิ่งไปข้างหน้าอย่างบ้าคลั่งเนาะ จุดมุ่งหมายของเธอก็คือชิงช้านั่นเอง ชิงช้าที่เพื่อนๆของเธอเนี่ยกำลังรอเธออยู่ โชคดีมากๆครับ ที่จัสมินทำได้สำเร็จ เธอกลับไปรวมกลุ่มเพื่อนได้ พร้อมกับบอกเล่าเรื่องราวสยองขวัญที่เธอเพิ่งได้พบมาให้กับเพื่อนๆฟัง เพื่อนๆของจัสมินตอนนั้นก็เลยรีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจครับ ให้มายังที่เกิดเหตุ ซึ่งตำรวจก็ใช้เวลาเพียงไม่กี่นาทีเท่านั้น พอมาถึงเนี่ยจัสมินก็พาเจ้าหน้าที่ตำรวจไปดูห้องน้ำสาธารณะที่มันเกิดเป็นแบบสถานที่เกิดเหตุใช่ไหมครับ พร้อมกับเล่าถึงเหตุการณ์ที่น่าสยดสยอง แล้วก็รายละเอียดต่างๆให้เจ้าหน้าที่ฟัง เธอพยายามอธิบายว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นผู้ชายผิวขาว อายุน่าจะ สิบหกสิบเจ็ด ปีเท่านั้นเอง สูงราวๆ ห้าฟุตสิบ นิ้ว มีรูปร่างเพรียวบางครับ มีผมสีบลอนด์หยิกเป็นลอน เขาสวมกางเกงขาสั้นแล้วก็เสื้อยืดที่แบบไม่ได้มีตาโลโก้หรือว่าสัญลักษณ์อะไร นอกจากนี้จัสมินยังบอกว่าเธอไม่ได้กลิ่นพวกแอลกอฮอล์เลยครับ จากผู้ชายคนดังกล่าว รวมไปถึงผู้ชายคนนั้นเนี่ย ถ้าดูผิวเผิน เขาไม่ได้มีจุดสังเกตเลยครับ เขาดูธรรมดามากๆ ไม่ได้ดูมีอะไรพิเศษไปจากผู้คนทั่วไปเลย ในตอนนั้นคุณแม่ของจัสมินได้เดินทางมาถึงที่เกิดเหตุด้วยนะครับ ในขณะที่ตอนที่ลูกสาวเนี่ยกำลังให้ปากคำอยู่ และเมื่อให้การเสร็จเรียบร้อยครับ จัสมินก็ถูกนำตัวไปส่งโรงพยาบาล ซึ่งเธอก็ได้รับการตรวจอย่างละเอียดนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าครั้งนี้ก็โชคดีมากๆที่จัสมินเธอหลบมาได้ก่อนใช่ไหม ตามที่พี่แฮมบอกไปก่อนที่เรื่องราวมันจะลุกลามมากมายไปกว่านี้ สุดท้ายเธอก็เลยรอดพ้นจากการถูกล่วงละเมิดทางเพศ แต่ถึงกระนั้นครับ ก็ต้องบอกว่าร่างกายของเธอก็มีรอยฟกช้ำที่แขน ที่ขาแล้วก็ที่หน้าอกด้วย แม้จัสมินจะไม่ได้รับบาดเจ็บทางร่างกาย แต่ต้องบอกว่าสภาพจิตใจของเธอต่างหากครับ ที่มันพังทลายลงไป เธอต้องใช้เวลาหลายเดือนเลยเนาะ กว่าที่เธอจะกล้าออกมาจากบ้านแล้วก็ไปโรงเรียนอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งกว่าจะถึงตอนนั้นเนี่ย เธอต้องใช้พลังทั้งหมดนะครับ ที่มีเพื่อเผชิญหน้ากับเพื่อนๆกับเพื่อนๆ เพราะอย่างที่บอกเนาะ เรื่องราวเหล่านี้เป็นไง มันเป็นเรื่องที่แบบเป็น Talk of the Town ได้อย่างง่ายเลย แล้วพอเป็นวัยรุ่นเนี่ย ปากต่อปากมันเร็วมากๆครับ เพื่อนๆส่วนใหญ่ของเธอเนี่ย แทบทั้งโรงเรียนเลย ได้ยินเรื่องราวของการถูกทำร้ายไปต่างๆนานา ซึ่งแน่นอนว่าพอจัสมินกลับไปเรียนเนี่ยเธอก็อาจจะถูกมองด้วยสายตาบางอย่างถูกคำถามบางอย่างที่ทำให้เธอเจ็บปวดใจดังนั้นมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับที่เธอจะกลับไปได้อย่างเข้มแข็ง มาที่ด้านการสืบค้นหาตัวคนร้ายกันบ้าง คือต้องบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับจัสมินเนี่ยมันเป็นช่วงประมาณหนึ่งทุ่มครับประมาณ สิบเก้านาฬิกาปรากฏว่าในอีกสี่ชั่วโมงต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยได้ออกไปลาดตระเวนครับซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับคดีนี้นะเป็นตำรวจลาดตระเวนธรรมดาพวกเขาได้ไปพบกับเด็กหนุ่มวัยสิบแปดปีคนหนึ่งซึ่งขออนุญาตใช้นามแฝงเหมือนกันเขามีชื่อว่าเอียนแม็กกิลครับคือเอียนเนี่ยกำลังเดินเตร็ดเตร่ตามลำพังอยู่ในสวนสาธารณะพอเป็นแบบนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ออกลาดตระเวนเนี่ยเขาก็ไปถามว่านี่ดึกดื่นป่านนี้แล้วมาเดินอะไรอยู่คนเดียว เอียนก็ตอบสั้นๆว่าอ๋อผมก็มาหาอะไรโง่ๆทำแล้วครับคำตอบนี้ทำให้ตำรวจเนี่ยเริ่มจับตาดูเขาเป็นพิเศษมีการประสานงานไปยังตำรวจฝ่ายอื่นๆด้วยครับซึ่งตอนหลังเนี่ยตำรวจลาดตระเวนคนนี้ก็เลยได้ข้อมูลมาว่าเฮ้ยเมื่อสี่ชั่วโมงก่อนหน้าแถวๆนี้ได้มีเด็กสาวคนหนึ่งถูกทำร้ายร่างกายในสวนสาธารณะในห้องน้ำสาธารณะนั่นเอง เพื่อความแน่ใจครับตำรวจลาดตระเวนคนนี้ก็เลยกลับไปถามเอียนว่าเนี่ยเคยได้ยินไหมเกี่ยวกับเหตุการณ์ว่ามีผู้หญิงเนี่ยถูกทำร้ายในห้องน้ำสาธารณะได้ยินมาหรือเปล่า ปรากฏว่าเอียนเนี่ยไม่ได้บอกว่าเขาได้ยินครับแต่สิ่งที่เขาบอกตำรวจก็คืออ๋อผมทำเองครับคือยอมรับออกมาเฉยเลยครับเขายอมรับว่าเขาเนี่ยเป็นคนก่อเหตุเองนะแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเขาไม่ได้ก่อเหตุขึ้นมาจากเจตนาครับเอียนบอกว่ามันเป็นความเข้าใจผิด แต่ถึงกระนั้นครับคือตำรวจก็ไม่รอช้าเนาะก็ทำการตั้งข้อหาเอียนแล้วก็ทำการจับกลุ่มเขามาสอบปากคำทันที จากการสืบประวัติครับก็พบว่าเอียนเนี่ยมีประวัติอาชญากรรมเยาวชนยาวเป็นหางว่าวรวมถึงในที่สุดเนี่ยเขาก็ยอมรับนะครับว่าเขานี่แหละคือคนร้ายที่ไปกระทำการกับจัสมินจริงๆคำรับสารภาพนี้ทำให้เอียนเนี่ยถูกนำตัวมาพิพากษาครับและสุดท้ายเขาต้องถูกตัดสินจำคุกเป็นเวลา หนึ่งถึงห้า ปีแล้วก็ต้องถูกคุมความประพฤติหลังจากรับโทษไปอีก ยี่สิบสี่ เดือนพร้อมกันนั้นครับมีการตั้งเงื่อนไขว่าเอียนจะต้องอยู่ภายใต้การดูแลเป็นเวลา ยี่สิบห้า ปีถัดไปข้างหน้าด้วยนะครับพร้อมกับถูกขึ้นทะเบียนเป็นผู้กระทำความผิดทางเพศซึ่งชื่อของเขาเนี่ยก็จะปรากฏอยู่ในฐานข้อมูลนั้นตลอดกาลครับอธิบายเพิ่มเพื่อนๆนิดนึงเนาะคือในต่างประเทศแบบสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาจะมีเหมือนเป็นระเบียนเว็บไซต์อะครับให้ประชาชนเนี่ยสามารถเข้าไป search ข้อมูลของคนได้เพื่อดูว่าเขาคนนั้นเนี่ยเคยมีประวัติอาชญากรรมทางเพศมาก่อนหรือเปล่าประโยชน์ของมันก็คือสมมุตินะครับเนี่ยพี่แฮมอยู่บ้านแล้วถ้าเกิดพี่แฮมเนี่ยมีน้องสาวหรือมีลูกสาว จู่ๆมีเพื่อนบ้านย้ายมาครับ เราสามารถที่จะเอาชื่อของเพื่อนบ้านเนี่ยไปตรวจสอบในระเบียนประวัตินี้ได้เนาะว่าเพื่อนบ้านของเราเนี่ยเคยมีประวัติอาชญากรรมทางเพศหรือเปล่า ซึ่งเราก็จะสามารถกลับมาระแวดระวังนะครับ เด็กๆหรือว่าผู้หญิงในบ้านของเราได้ ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นกฎมาตรการที่เกิดขึ้นในประเทศอเมริกานะครับ แต่พี่ยังไม่แน่ใจว่าทุกรัฐไหมเนาะ แต่ว่าเท่าที่เคยเล่าคดีมาก็จะมีลักษณะนี้อยู่ กลับมาที่ด้านของจัสมินกันบ้างครับ เพราะว่าของเอียนเขาก็รับโทษของเขาไปแล้ว จัสมินต้องบอกว่าเธอเนี่ยรอดชีวิตจากเหตุการณ์นั้นมาได้ แต่ว่าบาดแผลทางใจของเธอต้องใช้เวลานานจริงๆครับ อย่างที่พี่แฮมบอกไป พอเธอกลับไปที่โรงเรียนเนี่ย ปรากฏว่ามันมีข่าวลือครับเพื่อนๆ มันเป็นข่าวซุบซิบพูดถึงเธอมากมาย มีทั้งที่เป็นความจริง แล้วก็เป็นความเท็จ มีการแต่งแต้มกันไปต่างๆนานา น่าเศร้าที่หลายๆคนเนี่ยเริ่มที่จะโทษเหยื่ออย่างจัสมินครับโทษว่าเธอเนี่ยเป็นสาวเจ้าเสน่ห์ไปล่อลวงวัยรุ่นอะไรประมาณนี้ สุดท้ายเนี่ยก็ไปบอกว่าตัวเธอนั่นแหละที่กลายเป็นแรงกระตุ้นให้หาภัยมาหาตัวเธอเอง ไม่พอครับ ครอบครัวของคนทำความผิดอย่างครอบครัวของเอียนเนี่ยยังคอยตามมารังควานตามมารบกวนครอบครัวของแจสมินอยู่หลายต่อหลายครั้ง ทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับมันยิ่งทำให้สภาพจิตใจของแจสมินเนี่ยย่ำแย่ลงไปเรื่อยๆทั้งนึงที่ต้องบอกว่าเธอไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะครับ เธอคือเหยื่อจริงๆ หากเรามองย้อนกลับไปถึงสองคดีที่พี่แอมเล่าให้ฟังครับ ทั้งตัวน้องแมทธิวเอง แล้วก็น้องจัสมินเนี่ย ถือว่าเป็นเหยื่อที่แสนจะบริสุทธิ์ด้วยซ้ำไป อาชญากรรมที่เกิดขึ้นเนี่ย มันดันมาตอนที่พวกเขาเพียงแค่ไปใช้สิ่งอำนวยความสะดวกตามสาธารณะนะครับ ซึ่งเอาจริงๆคนอื่นๆก็ใช้อีกมากมายหลายคน น่าเศร้าที่พวกเขาโชคร้ายนะครับต้องกลายเป็นเหยื่อของคนไม่ดีของปีศาจร้าย คนหนึ่งเนี่ยต้องจากโลกนี้ไปก่อนวัยอันควร กับอีกคนหนึ่งจะไม่มีวันมองโลกได้เหมือนเดิมอีกต่อไป มาถึงตรงนี้ครับ เราก็ได้แต่หวังว่าปีศาจร้ายเหล่านั้นเนี่ยจะไม่ได้ถูกผลิตขึ้นมาในสังคมอีกเนาะ แล้วเราก็หวังว่าตัวเราแล้วก็คนที่เรารักเนี่ยจะไม่ต้องมาประสบพบเจอกับคนไม่ดี เหตุการณ์ไม่ดีแบบนี้อยู่ ซึ่งเราก็ไม่รู้ได้เลยว่าพวกเขากำลังซ่อนตัวอยู่ในมุมไหนของโลกใบนี้นะครับ และนั่นก็คือจุดประสงค์ที่พี่แฮมนำเรื่องราวเหล่านี้มาเล่านั่นเองเพื่อนๆ คือเล่าไปเนี่ยไม่ได้อยากให้ทุกคนแพนิคเนาะ ไม่ได้อยากให้ทุกคนรู้สึกกลัวจนไม่กล้าไปเข้าห้องน้ำสาธารณะ แต่พี่แฮมนำมาเล่าเนี่ยเพราะว่าพี่แฮมรู้ครับว่าวันใดวันหนึ่งพวกเราก็เลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องเข้าไปใช้บริการห้องน้ำสาธารณะ หรือว่าตามสถานที่สาธารณะต่างๆ แต่สิ่งที่เราต้องพึงระลึกแล้วก็ตระหนักรู้ให้ได้ก็คือการหัดระมัดระวังตัวเองครับ หรือว่าการที่เรามีเด็กเนี่ยเราอาจจะต้องดูให้มากกว่านี้เนาะว่าการที่เราจะปล่อยน้องเข้าไป ทำธุระในห้องน้ำคนเดียวเนี่ยมันถึงขั้นที่ปลอดภัยได้มากขนาดนั้นจริงหรือเปล่าบางครั้งการเป็นห่วงเพิ่มเติมมากกว่าเดิมไปอีกนิดนึงเนี่ยมันก็อาจจะสามารถรับประกันหรือว่าการันตีความปลอดภัยให้กับลูกหลานเราได้มากยิ่งขึ้นนะครับดังนั้นหาความพอดีแล้วกันหาจุดสมดุลแล้วกันครับไม่ต้องกลัวจนเกินไปแต่ก็อย่าปล่อยหรือว่าอย่าประมาทจนเกินไปเช่นเดียวกันพี่แฮมหวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์และก็สร้างความตระหนักรู้ให้กับพวกเราทุกคนได้หากใครเห็นด้วยครับอย่าลืมส่งคลิปนี้ไปให้คนอื่นฝากกดแชร์พี่แฮมหน่อยนะครับพี่แฮมหาข้อมูลมาเนี่ยพี่แฮมตั้งใจมากๆเลยจะมาเล่าให้ทุกคนฟังดังนั้นอยากให้ทุกคนเนี่ยช่วยเหลือกันเนาะช่วยเหลือทำให้สังคมนี้ปลอดภัยขึ้นแชร์ไปให้คนอื่นครับกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่แฮมนิดนึงให้พี่แฮมรู้สึกว่าเฮ้ยหายเหนื่อยอ่ะวันนี้หายเหนื่อยละเนี่ยหาข้อมูลมามาเล่าเนี่ยหายเหนื่อยเติมพลังให้กันครับพิมพ์คอมเมนต์พูดคุยพี่แฮมอ่านทุกคอมเมนต์จริงๆกดหัวใจแปลว่าอ่านแล้วอาจจะไม่ได้ตอบทุกคนนะครับส่วนใครที่อยากให้กำลังใจเป็นพิเศษเฉพาะคนที่สะดวกนะครับย้ำว่าเฉพาะคนที่สะดวกเหมือนเดิมครับกด Super Thanks รูปหัวใจนะครับให้กำลังใจพี่แฮมได้เช่นเดียวกันหรือใครอยากจะมาเป็นสมาชิกช่องก็ได้นะครับเข้ามาอยู่ในครอบครัว Ham Thachaphol ที่อบอุ่นนะครับเดี๋ยวยังไงพี่แฮมจะมีตอนพิเศษเล่าให้สมาชิกช่องด้วยเดือนละหนึ่งตอนนะครับอันนี้ก็เตรียมเอาไว้แล้วรอฟังกันได้เลยสุดท้ายดูแลตัวเองดีๆครับไม่ว่าจะไปไหนมาไหนอย่าลืมนะครับอยู่บนความไม่ประมาทขอให้ทุกคนมีความสุขและปลอดภัยครับสำหรับวันนี้พี่แฮมคงต้องลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้านะสวัสดีครับ